พาไปเล่นน้ำตรงนี้ โอ้ย เฮ้ยเพื่อนเอ้ยเอาเหลือแล้ว เอา พลาสติกครับเขาก็กัดหมดนะครับไม่มีเหลือ เปลี่ยนมาเป็นถังเหล็กมันกัดไม่ได้ครับก็ดีหน่อยนึงแต่ว่าชามมันเล็กเนาะเดี๋ยวต้องหาชามใหญ่ๆเอาไว้ให้น้อง มันไม่กลัว ต้องถือ ไอ้ เขาก็มีความสุขเข้าตามไป เล่นหนัง นี่ สองตัวครับโตหมดแล้วครับตอนนี้ จากตัวเล็กเอาโอ้โห ไอ้บุญรอดชอบอาบน้ำครับโอ้โหนอนเล่นน้ำตลอด สุดยอดมันมีความสุขเนาะ ได้อาบน้ำได้เล่นน้ำนะ โอ้ยทองดี เออ ไปไปเล่นน้ำทองดี ทองดีเล่นน้ำ เอาโอ้โห ไอ้บุญรอดชอบอาบน้ำครับโอ้โหนอนเล่นน้ำตลอด สุดยอดมันมีความสุขเนาะ ได้อาบน้ำได้เล่นน้ำนะพลาสติกครับเขาก็กัดหมดนะครับไม่มีเหลือ เปลี่ยนมาเป็นถังเหล็กมันกัดไม่ได้ครับก็ดีหน่อยนึงแต่ว่าชามมันเล็กเนาะเดี๋ยวต้องหาชามใหญ่ๆเอาไว้ให้น้อง ไอ้ ต้องถือไม้เรียว งั้นมันไม่กลัวต้อนตลอด ต้องถือเหมือนพลาสติกครับเขาก็กัดหมดนะครับไม่มีเหลือ เปลี่ยนมาเป็นถังเหล็กมันกัดไม่ได้ครับก็ดีหน่อยนึงแต่ว่าชามมันเล็กเนาะเดี๋ยวต้องหาชามใหญ่ๆเอาไว้ให้น้อง ตัวไอ้ทองดีนี่ชอบมาอ้อน ตัวทองดีมันไม่กลัว ต้องถือ ไอ้ เอาเอาเอา เอาโอ้ย เอาชอบเล่นน้ำเอาโอ้ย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  เอาเอาเอาเข้าไปเอา เออ <laughs> บุญรอดเอ้ยไอ้ทองดีอืมทองดีก็ขี้อ้อนอืม อ่าทองดีอ้อนตลอด ถือมันไม่กลัว ต้องถือ ไอ้ น้ำครับโอ้โหสุดยอดเลย เขาก็มีความสุขเขาครับเออ ไม่ได้เล่นน้ำ ทุกทีใช้ไอ้ถังใหญ่เป็นถัง <laughs> โอ้ย โอ้ยทองดี เออ ไปไปเล่นน้ำทองดี ทองดีเล่นน้ำ เอา เอา เอาเอา อืมอืม เอาเอาเอานอนโอ้ยเปลี่ยน ไอ้ ต้องถือไม้เรียว งั้นมันไม่กลัว ไม่ไปไหนแล้วมันติดผมเลยครับไม่ไปไหน เออ เล็กตรงนี้ก็โตหมดแล้วครับโอ้โห ทนมาก ทนจริงๆทนจริงๆไอ้กินอาหารครับ ดี บุญรอดตัวเมีย ตัวเมียทานเก่งครับ ทานอาหารเนี่ย อ่ะไปเล่นน้ำไป ตัวไอ้ทองดีนี่ชอบมาอ้อน ตัวทองดีอ้อนอยู่นี่แหละเออ ตัวนี้ขี้อ้อนทองดีนะเป็นตัวผู้นะครับทอง เอาเอาเอา เอาโอ้ย เอาชอบเล่นน้ำเอาโอ้ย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  เอาเอาเอาเข้าไปเอา โอ้ย ไม่ไปไหนแล้วมันติดผมเลยครับไม่ไปไหน เออ อย่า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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยดื้อเปียกโอ้ย เออ โอ้ย ไอ้ ต้องถือไม้เรียว งั้นมันไม่กลัว ถังพลาสติกครับเขาก็กัดหมดนะครับไม่มีเหลือ เปลี่ยนมาเป็นถังเหล็กมันกัดไม่ได้ครับก็ดีหน่อยนึงแต่ว่าชามมันเล็กเนาะเดี๋ยวต้องไปหาชามใหญ่ๆเอาไว้ให้น้องนะ โอ้ยเอาโอ้โห ไอ้บุญรอดชอบอาบน้ำครับโอ้โหนอนเล่นน้ำตลอด สุดยอดมันมีความสุขเนาะ ได้อาบน้ำได้เล่นน้ำนะ มาละ บุญรอด โอ้ยอย่าเว้ยเว้ยบุญรอดอย่า รอดทน ทนมาก ดี บุญรอดตัวเมีย ตัวเมียทานเก่งครับ ทานอาหารเนี่ย อ่ะไปเล่นน้ำไปน้ำครับโอ้โหสุดยอดเลย เขาก็มีความสุขเขาครับเออ ไม่ได้เล่นน้ำ ทุกทีใช้ไอ้ถังใหญ่เป็นถังเอา เอาเอาเอา อืมอืม เอาเอาเอานอนโอ้ยเปลี่ยน ไม่ไปไหนแล้วมันติดผมเลยครับไม่ไปไหน โอ้ย เขาก็มีความสุขเข้าตามไป เล่นหนังอืม สองตัวครับโตหมดแล้วครับตอนนี้จากตัวเล็ก เขาคงมีความสุขเขานอนเล่นน้ำแต่เช้า ทองดีทองดีทองดีครับ ทองดีครับทองดีขี้อ้อนบุญรอดชอบเล่นน้ำ บุญรอดก็ชอบเล่นพลาสติกครับเขาก็กัดหมดนะครับไม่มีเหลือ เปลี่ยนมาเป็นถังเหล็กมันกัดไม่ได้ครับก็ดีหน่อยนึงแต่ว่าชามมันเล็กนะเดี๋ยวต้องหาชามใหญ่ๆเอาไว้ให้น้องนะเปิดน้ำที่ไรก็ลงไปนอนอย่างนั้นนะชามมันเล็กไปหน่อยนึงจะหาชามใหญ่ๆทนมากครับอ๋อยา ถือแล้วละ ต้องถือไม้ครับ ถ้าไม่ถือไม้ น้ำครับโอ้โหสุดยอดเลย เขาก็มีความสุขเขาครับเออ ไม่ได้เล่นน้ำ ทุกทีใช้ไอ้ถังใหญ่เป็นถัง ยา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยดื้อมเปียกโอ้ย เออ โอเค เอา เอาเอาเอา อืมอืม เอาเอาเอานอนโอ้ยเปลี่ยน เอา เอา เอาเอาเอา อืมอืม เอาเอาเอานอนโอ้ยเปลี่ยน โอเค สุดยอดมาก ฟังดีไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาโอ้โห ไอ้บุญรอดชอบอาบน้ำครับโอ้โหนอนเล่นน้ำตลอด สุดยอดมันมีความสุขเนาะ ได้อาบน้ำได้เล่นน้ำน้ำครับโอ้โหสุดยอดเลย เขาก็มีความสุขเขาครับเออ ไม่ได้เล่นน้ำ ทุกทีใช้ไอ้ถังใหญ่เป็นถังเอาโอ้โห ไอ้บุญรอดชอบอาบน้ำครับโอ้โหนอนเล่นน้ำตลอด สุดยอดมันมีความสุขเนาะ ได้อาบน้ำได้เล่นน้ำนะเร็วเลย <laughs> แต่มันก็ไม่กลัวนะเออทองดีมันก็วนอยู่นี่แหละแต่บุญรอดนิดนึงบุญรอดนอนเล่นน้ำเออ เขาคงมีความสุขเขานอนเล่นน้ำแต่เช้า